เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปสักทีนะครับ ก็กลับมาเปิดเทอมเปิดเรียนกันอีกแล้วนะครับ ก็เลยเออไม่ค่อยได้ทำช่องเนาะ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้ทำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยของผมเนี่ยนะฮะมีคนติดโควิดนะครับผม แต่ไม่บอกหรอกว่ามหาลัยไหนก็ไปหากันเองแล้วกันนะว่าวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ แล้วทีนี้ผมก็นึกถึงว่ามีคนเคยถามผมนะครับว่าตัว iPad เอ็ม วัน เนี่ยนะครับมันน่าซื้อขนาดนั้นไหม คือโดยปกติแล้วเนี่ยตัวคนที่ถามเนี่ยนะครับเขาใช้ตัว iPad สองพันสิบแปด อยู่นะครับทีนี้มันก็เลยตรงกับความสงสัยของผมพอดีเลยนะครับว่าเฮ้ยตัว เอ็ม วัน เนี่ยคนฮือฮากันมากเลยนะว่าชิปเนี่ยมันเป็นชิปตัวเดียวกับ MacBook นะครับแรงมากๆทำงานได้แบบดีสุดๆนะครับทั้งในเรื่องของหน้าจอตัว สิบสอง นิ้วที่เป็น mini แอล อี ดี ด้วยนะครับมันว้าวขนาดนั้นเลยเหรอนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเรียกว่าแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับวันนี้ไม่ได้มาเปรียบเทียบสำหรับ สอง ตัวเนาะแต่ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับเกมแบตแล้วก็เรื่องของโซเชียลนะครับเดี๋ยวเราไปทีละหัวข้อแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์ช่องนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มจากในเรื่องของราคาก่อนเลยนะครับเรื่องของราคานะครับสำหรับสองตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากนะครับมีความแตกต่างราคากันไม่ถึง ห้าพัน นะครับในตัว สิบเอ็ด นิ้ว Wi-Fi เนาะแต่ว่าความแตกต่างในเรื่องของความจุมีแน่นอนนะครับสำหรับตัว เอ็ม วัน เนี่ยความจุเริ่มต้นเริ่มมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับก็เรียกได้ว่าผมว่าใน iPad ในในปีนี้นะครับออกมาเนี่ยผมว่าตรงจุดแล้วสำหรับตัวความจุเนาะเพราะว่าเราก็จะพูดในทุกๆปีเลยนะครับว่า iPhone เนี่ยความจุเริ่มต้นที่ให้มาเนี่ยถือว่าให้มันน้อยนะครับสำหรับตัว หกสิบสี่ กิกและยิ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นตัว สามสิบสอง กิกด้วยแต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับก็เริ่มให้ความจุมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังน้อยกว่าฝั่ง Android อยู่ดีที่เขาให้เริ่มต้นมาบางบางรุ่นเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกแล้วนะครับแต่ว่าอ่ะโอเคเราก็จะไม่เปรียบเทียบในตรงนั้นเนาะในเรื่องของราคาเนี่ยนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของคุณเลยถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มเงินได้นะครับตัว เอ็ม วัน ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่นั่นเองนะทุกอย่างก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มเงินในในส่วนของ ห้าพัน นี้ไม่ได้นะครับผมคิดว่ามันก็ไม่แย่เลยทีเดียวถ้าเกิดว่าคุณจะไปเลือกตัว สองพันสิบแปด แล้วก็เก็บส่วนต่าง ห้าพัน นั้นไปซื้อปากกานะครับอ่าเดี๋ยวเรามามาดูกันเนาะในเรื่องของกล้องนะครับเรื่องของกล้องสำหรับสองตัวนี้สำหรับ สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับคือจริงๆจะต้องเปรียบเทียบ สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับเพราะว่ากล้องเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับสำหรับ สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ ในเรื่องของกล้องหน้าที่ยังเป็นระยะ normal อยู่นะครับแต่ว่าในตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่เป็น เอ็ม วัน ผมขอเรียก iPad เอ็ม วัน แล้วกันนะครับเดี๋ยวสับสนปีนะครับตัว เอ็ม วัน เนี่ยนะครับกล้องหน้าจะให้มาเป็น Ultra Wide แล้วนะครับมีฟังก์ชันในเรื่องของ FaceTime นะครับที่เป็นแบบ Ultra Wide ด้วยนะครับแล้วก็มีคนมาตอบในคอมเมนต์แล้วนะครับก็ขอขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับในคลิป iPad วี เอส Mac เนาะว่าเออในเรื่องของการวิดีโอคอลแบบกล้อง Ultra Wide เนี่ยนะครับสามารถทำได้ทั้งในเรื่องของ Meet นะครับ Zoom แล้วก็ Google Classroom ด้วยนะครับ สามารถทำได้หมดทุก device ที่ใช้กล้องเป็นวิดีโอคอลนะครับ ก็ถือว่ากระจ่างแล้วนะครับว่าเออกล้องหน้าของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่เฉพาะ FaceTime นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งทุกสื่อโซเชียลเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้เรื่องของกล้องนะครับในเรื่องของภาพนิ่งเนาะในภาพนิ่งเนี่ยนะครับเอาจริงในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับในตัว iPad เอ็ม วัน เนี่ยนะครับในเรื่องมันจะได้เรื่องของความสว่างเก็บ ดี อาร์ มาดีกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับกล้องเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยในส่วนของภาพนิ่งนะครับสิ่งที่แตกต่างกันออกไปก็คือในเรื่องของกล้องที่เป็น Ultra Wide และก็ระยะ normal แค่นั้นเองนะครับคือผมจะพูดง่ายๆไม่ลง detail แล้วกันเนาะว่าเออในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยนะครับมีความแตกต่างแค่ในเรื่องของเลนส์แค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นเนี่ยใกล้เคียงกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ยคนที่จะซื้อตัวนี้ไปเนี่ยก็ต้องพิจารณาแล้วแหละว่าเราได้ใช้กล้องหน้าเป็นหลักหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้กล้องหน้าเลยนะครับเวลาคุณเรียนไม่ได้เปิดกล้องเลย หรือว่าต่อให้เปิดกล้องก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเลนส์ระยะ normal เนี่ยนะครับผมว่าตัว สองพันสิบแปด เนี่ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังใช้ได้ยาวๆอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของวิดีโออะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือมันก็จะแยกสายไปอีก ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนที่ใช้งานในกล้องหน้าวิดีโอนะครับไม่ได้เป็น content creator ที่ใช้ iPad ในการถ่ายเนี่ยนะครับผมว่าตัว สองพันสิบแปด เนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เป็น content creator นะครับแล้วใช้ iPad ในการทำมาหากินนะครับใช้กล้องหน้า iPad ในการวิดีโอคอลนะครับประชุม meeting นะครับทำงานทำงานอะไรอย่างนี้เนาะนะครับตัว เอ็ม วัน เนี่ยก็จะตอบโจทย์คุณมากๆ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับถ้าเกิดว่าตัว เอ็ม วัน ไม่มีกล้องหน้า Ultra Wide เนี่ยนะครับส่วนตัวของผมนะผมจะไปซื้อตัว สองพันสิบแปด นะครับเพราะผมเล็งไว้อยู่แล้วนะครับแต่พอมันมีกล้องหน้า Ultra Wide แล้วส่วนตัวผมผมได้ใช้อยู่แล้วด้วยนะครับก็คือมาอัดคลิปให้ทุกท่านได้ได้ดูกันนี่แหละบางครั้งผมไม่ได้พกกล้องไปไงอาจจะพก iPad ไปอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ iPad ในการถ่ายคลิปได้นะครับก็จ้องไปเลือกตัว สองพันสิบเอ็ด หรือตัว เอ็ม วัน นั่นเองนะครับซึ่งผมก็เล็งๆไว้แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็รอให้ราคามันลงกว่านี้ก่อนเนาะในส่วนของกล้องหลังอันนี้มีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับในเรื่องของการเก็บ ดี อาร์ นะครับ เอช ดี อาร์ แล้วก็ในเรื่องของการโฟกัสซึ่งก็ทำได้รวดเร็วแล้วก็โฟกัสได้แม่นยำกว่าเดิมนะครับแต่ก็ไม่ได้เห็นแบบมีนัยสำคัญหรอกนะครับแต่ว่าก็จากการที่ผมได้ไปลองใช้งานมาเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันมีความรู้สึกนิดนึงนะครับในบางจังหวะที่ในเรื่องของเอ่อการถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้มันก็จะมีความแตกต่างเนาะแล้วก็ในเรื่องของวิดีโอเนี่ยนะครับก็ยังเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมอยู่นะครับน่าจะพัฒนาในเรื่องของการการใช้งานที่ควบคู่ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผมในส่วนของ เอ็ม วัน เนี่ยก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าเกิดเราจะซื้อแล้วใช้ยาวๆเนี่ยตัว เอ็ม วัน ก็ถือว่าคุ้มกว่านะครับในในเรื่องนี้เนาะเรื่องกล้องจบไปนะครับต่อมาในเรื่องของเล่นเกมนะครับเรื่องของเล่นเกมเนี่ยผมมองว่าสองตัวนี้แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับอาจจะมีในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่าตัว เอ็ม วัน เนี่ยด้วยชิปที่มันแรงด้วยนะครับแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมใหม่นะครับผมว่า เอ็ม วัน เนี่ยมันก็จะอึดกว่าพอสมควร นะครับ แต่โดยรวมแล้ว สอง ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad ตั้งแต่ซีรีส์ Pro สองพันสิบแปด ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองพันยี่สิบ ก็ตามนะครับ ผมว่าเล่นเกมเนี่ยลื่นๆอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่มันเป็นตัว Pro นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Pro Pro เนาะ เล่นเกมเนี่ยได้ทุกเกมบนโลกลื่นๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสตรีมเมอร์นะครับ อัดหน้าจอวิดีโอไปด้วย live stream ไปด้วยเนี่ยนะครับ ก็ยังลื่นอยู่นะครับ อันนี้ในเรื่องของเกมเนี่ยผ่านๆนะครับ สิบ สิบ ไปเลยนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย อ่า อันนี้มี มีความแตกต่างกันแล้วนะครับ ในส่วนของ เอ็ม วัน เนี่ย ถ้าตีเป็นเฉลี่ยต่อ หนึ่ง วันเนี่ยนะครับ ตัว เอ็ม วัน เนี่ยจะสามารถใช้งานตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำได้เลยนะครับ ค่ำก็คือประมาณ สามทุ่ม สี่ทุ่มได้เลยนะครับ จนแบตหมด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น iPad สองพันสิบแปด เนี่ย แบตจะตั้งแต่เช้าเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณถึง หกโมงกว่าๆถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ในกรณีที่เราใช้งานแบบหนักหน่วงนะ เล่นเกม ดู YouTube ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดู YouTube ตลอดเวลาไม่ได้เล่นเกมตลอดเวลานะครับ อาจจะแบบเอาไว้เรียนเอาไว้จดเลคชงเลคเชอร์เนี่ยนะครับ ตัว สองพันสิบแปด เนี่ยก็ถือว่าอึดมากๆแล้วนะครับ อยู่ได้แบบน่าจะเกือบเที่ยงคืนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้งานในเรื่องของพวก สี่ จง สี่จี อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช้ Wi-Fi อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าอึดพอสมควร แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้งานหนักนะครับ อย่างเช่นต่อ Wi-Fi หรือว่าใช้พวก cellular ด้วยนะครับ ดู YouTube ดูหนังเนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดความสว่างหน้าจอเยอะเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องไปตัว เอ็ม วัน นะครับ ก็มีการพัฒนาขึ้นมา แต่ว่าความที่เป็น Apple นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ความสว่างหน้าจอที่เยอะมากเนี่ยนะครับ เกินครึ่งหนึ่งไปเนี่ยนะครับ มันก็จะร้อนนะครับ แล้วก็จะสูบแบตพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเรียกว่าเป็นอาการประจำรุ่นของ Apple เลยก็ว่าได้นะครับต่อมานะครับ เรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือในเรื่องของโซเชียลนั่นเองนะครับ โซเชียลอันนี้จริงๆ ไม่น่าเอามาไว้เรื่องสุดท้ายนะ น่าจะเอาไว้เป็นเรื่องแรกเลย เพราะว่าคือเอาแค่ iPad Gen แปด นะครับ ที่เนี่ยผมใช้อยู่เนี่ยนะครับเล่นโซเชียลมันก็ลื่นๆอยู่แล้วนะครับ ไม่มีความกระตุก ไม่มีแอปเด้ง ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือมันลื่นแบบหัวแตกนะครับ ตั้งแต่ iPad Gen เจ็ด ของแฟนผมแล้วนะครับ ที่ใช้งานมาตั้งแต่ปีไหน สองพันสิบเจ็ด ไหมนะ ประมาณนั้น สาม ปี สี่ ปีได้แล้วก็ยังลื่นอยู่นะครับ คือพวกโซเชียลเนี่ย Apple ปล่อยผ่านได้เลยนะครับ คือทุกวันนี้ iPhone หก เอส มันก็ยังเล่นโซเชียลลื่นอยู่นะครับ โซเชียลเนี่ยก็คือแบบพวก Facebook TikTok นะครับ พวก Instagram Line อะไรเงี้ย ก็คือยังมันยังลื่นอยู่ แต่ถามว่า เออ ถ้าเกิดซื้อตัว เอ็ม วัน เนี่ย มันก็จะยืดอายุในการใช้งานได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า เอ็ม วัน เนี่ยมันเป็นชิปที่ Apple เขาผลิตขึ้นมาเอง แล้วก็ในเรื่องของ performance เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมันก็ดีกว่าพวกตัวชิปที่มันเป็นซีรีส์ A ทั้งหลายแหละนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าอ่ะไม่ได้ซีเรียสนะครับ ตัว สองพันสิบแปด เนี่ย เอาจริง user ใช้งานปกติทั่วไป แม่งก็คือสุดแล้ว สุดแล้วจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองในในฝั่งของ ไอ ที ในฝั่งของคนที่อาจจะเล่นคอม เล่นพวกมีความรู้เรื่อง ซี พี ยู นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ตัว เอ็ม วัน มันก็ยังดูได้ไปไกลกว่านะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าอ่ะพี่พูดมาเลยว่าตัวไหนมันมันดีกว่ากันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันแทบไม่มีความแตกต่างกัน เอ็ม วัน มันดีกว่าอยู่แล้ว มันเป็นตัวใหม่ออกมา มันต้องดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าอ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ ผมว่าการใช้งานแม่งแทบไม่ต่างกัน จากจากที่ใช้งานมานะ มันต้องรอดูจากระยะยาวอ่ะ แต่อย่างต่ำอ่ะคุณ Apple อ่ะ ออกออกผลิตภัณฑ์หนึ่งมานะ อย่างต่ำอ่ะ ห้า ปีได้อัปเดตนะครับ ห้า ปีนะเว้ย อัปเดต ทุกวันนี้ไอ iOS สิบสี่ ที่เขาออกมา iPhone หก เอส มันยังแม่งยังได้ไปต่อคุณ เออ ประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เจตคนว่าเออคุณจะชอบอันไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็ผมมาเล่าให้ฟังเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวหน่อยแล้วกันนะครับ ใครที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าส่วนต่าง ห้าพัน นิดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีงบสมมุติเนาะตั้ง สามหมื่นห้าพัน ถ้า สามหมื่นห้าพัน ตัว เอ็ม วัน เนี่ยคือซื้อได้แค่ตัวเครื่องนะครับ ต้องเพิ่มเงินอีกประมาณ สามพัน สี่พัน เพื่อที่จะไปซื้อปากกา ผมต้องบอกเลยว่าปากกากับ iPad เนี่ยเป็นของคู่กันนะคุณนะครับ เหมือนเราซื้อซื้อโน้ตบุ๊กกับเมาส์อ่ะมันเป็นของคู่กันนะครับคือมันต้องใช้งานคู่กัน อันนี้ผมพูดเลยว่าถ้าคุณซื้อ iPad แล้วไม่ซื้อปากกาเนี่ยเหมือนคุณไม่ได้ใช้ iPad นะครับอ่ะพูดอย่างนี้เลยนะครับ ต้องมีปากกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าจะใช้ไปคุณจะเอาไปเล่นนะครับ ปากกาคุณต้องมีนะครับ ต้องมีโดยเฉพาะการเรียนการสอนเนาะ ถ้าเกิดคุณมีงบ สามหมื่นห้าพัน นะครับ แบบ สามหมื่นห้าพัน เลยเนี่ย ถ้าคุณซื้อตัว เอ็ม วัน เนี่ย คุณจะไม่ได้ปากกานะครับ คุณจะต้องเก็บเงินซื้อปากกาเพิ่มนะ เกือบ สามพัน สี่พัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว สองพันสิบแปด เนี่ย คุณจะได้ทั้งในตัว iPad แล้วก็สามารถมีเงินส่วนต่างเหลือเนี่ยไปซื้อปากกาได้ ซึ่งปากกามัน สามพันแปดร้อย สี่พัน ถ้าซื้อแบบใน Lazada Shopee ตอนลดเนี่ยก็ลดค่อนข้างเยอะ สามพันสองร้อย อะไรเงี้ย คุณยังเหลือเงินอีกพันกว่าบาท สองพันกว่าบาท คุณเอาไปติดฟิล์มซื้อเคสได้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของคนเนาะว่าคุณจะชอบตัวไหนซื้อตัวไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี สาม รุ่นที่คนจะสับสนกันว่าจะเลือกตัวไหนระหว่าง สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ถ้าผมแนะนำนะครับ ถ้ามันไม่จวนตัวเกินไปนะครับ พอมีกำลังทรัพย์เนี่ย สองพันยี่สิบ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ด้วยความที่กล้องมันเป็นรุ่น มันเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ คือต้อง ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนน่ะซื้อของตามเทรนด์อยู่แล้วนะครับ พอเราซื้อตัว สองพันสิบแปด กล้องมันมีตัว ตัวเดียว กล้องมันเป็นกล้องเดี่ยว มันก็จะรู้สึกว่าไม่เท่ มันรู้สึกว่าเฮ้ย โอ๊ย มันรู้สึกไม่เข้าสมัย ไม่ทันสมัยอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าจะซื้อทั้งทีอะไรเงี้ย มัน มันจะมีคำนี้ในใจเว้ย ว่าถ้าจะซื้อทั้งทีเนี่ย ซื้ออันดีไปเลยดีกว่าไหมนะครับ ก็ผมแนะนำว่า สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นพอสมควรเลยนะครับ ถ้างบอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีงบจำกัดเนี่ย จำกัดจำเขียดแล้วต้องซื้อปากกาด้วยเนี่ยนะครับ ก็ไปเล่นตัว สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ แต่สำหรับตัว เอ็ม วัน เนี่ยสำหรับคนที่มีงบเหลือๆหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ได้ใช้ฟังก์ชันกล้องหน้าเยอะๆเนี่ยนะครับสองพันยี่สิบเอ็ด ตอบโจทย์มากๆสำหรับตัว เอ็ม วัน นะครับ iPad เอ็ม วัน นะ เวลาไปซื้อจะได้ไม่ไม่สับสนนะครับ เพราะว่าก็ต้องบอกว่ามันก็มีบางคนที่ได้ใช้งานกล้องหน้าในการเรียนการสอนบางคนแบบเรียนกับอาจารย์สอนกับอาจารย์ก็ชอบเปิดกล้องไง อ่า ชอบเปิดกล้องแล้วแบบตั้ง iPad บางทีเราตั้ง iPad ใกล้นะครับ เราแบบว่าเออชอบดูใกล้ๆเราอาจจะสายตาสั้นหรืออะไรก็ว่ากันไปแหละเนาะ ก็ต้องเปิดกล้องหน้าที่เป็น Ultra Wide นะครับ ซึ่ง Ultra Wide ของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับ คือส่วนตัวผมอะผมเป็นคนที่ใช้แหละนะครับสำหรับกล้องหน้า Ultra Wide ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ live stream นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิดีโอคอลอะไรเงี้ย ผมจะชอบเปิดกล้องคุยกับอาจารย์อะไรอย่างงี้เนาะนะครับ ตัว เอ็ม วัน เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับ สอง ก็คือในเรื่องของคนที่ใช้ iPad ในการทำงานหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก graphic design นะครับ Editor นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกอะไรต่างๆนานาที่ได้ใช้พวก Keynote พวกทำ Photoshop Photoshop อะไรเงี้ยนะครับ iPad จะตอบโจทย์มากๆ คืออันนี้ผมไม่ได้พูดเพราะว่าพวกสายสายพวกเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ สายศิลป์น่ะอ่าพวกสายศิลป์สายนิเทศอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วครับว่า iPad ตัวไหนตอบโจทย์อย่างเขานะครับ อุปกรณ์ตัวไหนที่จะตอบโจทย์ในการทำงานของเขา อันนี้คือเขารู้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะพูดถึงว่าอ่ะสำหรับคนที่เป็น user ทั่วไปนะครับอ่าแล้วก็กำลังสับสนว่า iPad แม่งออกมาตั้งกี่รุ่น ทั้ง iPad อ่า Gen เจ็ด Gen แปด เนาะ มีทั้ง iPad Air สี่ นะครับตัวออกใหม่ มี iPad mini ที่ไม่ได้ออกมานานแล้ว แล้วก็จะมี iPad Pro นะครับ ตัว เอ็ม วัน เนี่ยที่เพิ่งออกมา มีเยอะเหลือเกินนะครับ จะเลือกตัวไหนเนาะ แนะนำว่าตัว Pro ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ คืออย่างน้อยถ้าเกิดคุณเคยใช้ตัว iPad พวก Gen เจ็ด Gen แปด มาก่อน แล้วอยากอยากขยับขึ้นมา Pro เนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่อยากเพิ่มเงินเยอะเนี่ยตัว สองพันสิบแปด มือ สอง ก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรนะครับสำหรับตัว สองพันสิบแปด มือ สอง นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับ คุณประหยัดเงินไปได้ประมาณหมื่นกว่า <laughs> นะครับ หมื่นสาม หมื่นสี่ เลย แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่คนอีกทีนึงนั่นแหละนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าบางคนเขาไม่ได้ชอบใช้ของมือสองนะครับ รู้สึกว่าต้องซื้อของมือหนึ่งเท่านั้นจะได้อุ่นใจอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คน แต่ว่าถ้าใครที่ซื้อมือสองได้นะครับ ผมว่ามันก็เป็นเป็นตัวเลือกที่ดีในในยุคนี้ที่ต้อง save เงินไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอ่า iPad เอ็ม วัน นะครับ น่าใช้ไหมนะครับ อันนี้คือจะเรียกว่าเป็นคลิปรีวิวก็ไม่ได้ เรียกว่าเป็นคลิปความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับสำหรับตัว iPad เอ็ม วัน เนาะ จริงๆมันถามว่ามันว้าวขนาดนั้นไหม ถ้าในในเชิงสถาปัตยกรรม แล้วก็ในเชิงของพวกที่บ้า performance เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่ามันมันแรงจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าอ่ามันมีความแตกต่างไหมในการใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีความแตกต่างนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ มันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ มันอยู่ที่ว่าคนเนี่ยได้ใช้งานในส่วนของที่เขาอัปเกรดขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เหมือนบางคนแบบแต่งคอมมาซะแรงเลย แต่ว่าก็ใช้งานพวก Word PowerPoint เฉยๆนะครับ เนี่ยเหมือนคุณเสียเงินไปเปล่าประโยชน์นะครับ คุณจะต้องดูด้วยว่าเออเงินส่วนนั้นที่คุณเสียไปเพิ่มเนี่ยนะครับ คุณจะได้ใช้งานมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับตัว iPad เอ็ม วัน ว่ามันน่าใช้ขนาดนั้นไหมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดในคลิปนี้ไปนะครับ ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ดูไว้เป็นคลิปรีวิวก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ โอเค ไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่จากผมด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ